สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาติดตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีชาวเฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ได้ข่าวว่า วันอังคารนี้ ได้ข่าวว่าลุงเป็นไบโพล่า ส่วนช่อง 32 และช่อง 8 นั้นเสนอข่าวบิดเบือนความจริง ลุงพลฟ้องกลับนะจ๊ะ ที่ศาลอาญารัชดา โดยฟ้องมีช่อง 32 36 และช่อง 8 ทนายโนบิตะ ทนายของลุงพล ได้มีการบอกว่าการนำเสนอข่าวต้องนำเสนอด้วยความเป็นกลาง ไม่ใส่ความหรือให้ร้ายบุคคลอื่น ไม่ควรสร้างความแตกแยก ความเกลียดชัง ให้ประชาชนเลือกข้าง หรือสงสัยบุคคลใด ยืนหยัด หรือชี้นำสังคม เพราะตอนนี้ตำรวจก็ทำงานอย่างหนักมาก เห็นใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานบ้าง และถูกกดดันไม่เว้นวัน ท่านควรยึดมั่นตามจรรยาบรรณสื่อ มิใช่เล่นข่าวสร้างกระแส แต่เมื่อท่านไม่ยึดหลักการข้างต้น ผู้ที่ถูกพาดพิง ใส่ความให้ร้าย ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง ได้รับความเสียหาย ก็ต้องใช้สิทธิ์ ปกป้องตัวเอง แล้วอย่าหาว่าเขาแตะต้องไม่ได้ เพราะท่านก็ไม่ได้นำเสนอข่าวโดยที่สุจริต โดยมีสื่อมวลชน ควรพึงกระทำ ไม่ใช่เป็นสื่อแล้ว จะนำเสนออะไรก็ได้ เมื่อท่านทำไปแล้ว ท่านก็ย่อมรับผลของการกระทำของตนเองเช่นกัน พบกันเร็วๆนี้ ณ ศาลอาญารัชดา โดยช่องพีวี 36 มีการเสนอข่าวโดยไม่เป็นกลาง โดยเสนอข่าวให้ลุงพลเป็นผู้ร้าย โดยมีใจความว่า ผบ.ตร.เตรียมแถลงความคืบหน้า คดีน้องชมพู่ ฟังกันเลยนะคะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงความคืบหน้า บทสรุปคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ ชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 โดยในการแถลงข่าวมีนายชัยพลวิภา หรือลุงพลและป้าแตน ภรรยา ซึ่งเป็นลุงและป้าของน้องชมพู่ หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกไปเก็บหลักฐาน และสอบสวนหลายครั้ง ร่วมกับฟังการแถลงข่าวด้วย ชุดคลี่คลายคดีบรรยายสรุปคดีนี้ว่า ด้วยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 9:49 น.น้องชมพู่อายุ 3 ปี หายตัวไปจากบ้านพัก ชาวบ้านจึงได้ระดมกำลังออกติดตามหา ก็ยังไม่พบตัวน้องชมพู่แต่อย่างใด นางสาวสาวิตรีวงศรีชา มารดาของน้องชมพู่ จึงได้เข้าไปแจ้งความ ต่อร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์ศรีจันดา พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นได้มีการร่วมระดมออกค้นหาอย่างหนัก กระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา จึงได้พบน้องชมพู่ในสภาพเปื่อยเป็นศพ อยู่บนเขาภูเหล็กไฟ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคดีดังกล่าวเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ และเป็นที่สนใจของประชาชนทั้งประเทศ จากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ได้มีการสัมภาษณ์พยานบุคคลจำนวน 384 ปาก และได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวนจำนวน 120 ปาก สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญจำนวน 13 ปาก เก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดี ตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน 113 ชิ้น โดยเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุ 16 ชิ้น เก็บตัวอย่าง DNA บุคคลจำนวน 154 ตัวอย่าง จนถึงเวลานี้ สำนวนการสอบสวนมีความหนา 918 หน้า และเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนชันสูตรพลิกศพที่ 3 2563 โดยสรุปข้อมูลที่ได้ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วยืนยันว่า น้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพของภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง มีสาเหตุสรุปดังนี้ เส้นทางขึ้นภูมี4เส้นที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ มีเนินชันมากกว่า 60 องศา ขวางกั้นในทุกเส้นทาง สอบปากคำพ่อแม่ คนในบ้าน บอกน้องยังขึ้นบันไดบ้านยังไม่ถนัด ทั้งที่ชัน 45 องศา พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปจุดพบศพน้องชมพู่รับประทานไข่เจียวแค่3คำน้ำส้ม1ขวด ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก3ขวบจะปีนป่ายได้ถึงแค่ชั้น2ของภูเหล็กไฟเท่านั้นกรณีการหลงป่าของนางถิ่นเชื้อตาคมชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาเจอภายในคืนเดียว แพทย์ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็ก3ขวบไม่สามารถจะเดินขึ้นไปเองได้สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งบิดามารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมของชมพู่ตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น น้องชมพู่เฉือนเองไม่ได้พ่อแม่คนในครอบครัวนิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่ากลัวสุนัขกลัวสวนยางที่ผ่านมา น้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง ถึงวันนี้ยังตอบไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้ายแต่เราไม่ละเลิกการทำงานเราเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอาจถูกใครบางคนทำโดยทางตรงและทางอ้อมทำให้เสียชีวิต แต่ด้วยความสามารถทุกวิถีทางในการสืบสวนสอบสวนเราได้ตรวจพบทุกคนที่เชื่อว่าจะอยู่กับน้องชมพู่ก่อนเสียชีวิตแล้วคนที่จะพาน้องไปได้ต้องอยู่ในหมู่บ้านตอนนั้น เราพบหมดแล้วเพียงแต่ยังไม่มีหลักฐานมัด ที่จะสามารถดำเนินคดีในชั้นศาลได้ผบ.ตร.กล่าว เมื่อถามว่าสามารถตัดลุงพลออกจากผู้ต้องสงสัยได้หรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวว่าจนตอนนี้ไม่สามารถตัดใครออกได้เช่นกันเนื่องจากเราไม่มีพยานหลักฐานพอเราไม่สามารถแถลงว่าสงสัยหรือไม่สงสัยใคร การที่ว่าใครตกเป็นจำเลยสังคมต้องถามว่าใครเอาตำแหน่งนั้นให้ผบ.ตร.กล่าวว่าคนที่ทำเด็กวันเวลาที่เด็กหาย คนที่ทำอยู่ตรงนั้นใครเข้าถึงได้บ้างเหลือคนเข้าถึงได้กี่คนจากการพูดคุยกับญาติพ่อแม่พี่น้องพี่สาวไม่ยอมให้ใครอุ้มแต่เชื่อหรือไม่แต่ข้อเท็จจริงได้รับการยืนยันน้องไม่ไปไหนที่แปลกหน้า ต้องดูใครเข้าถึง ได้โดยไม่ร้องหรือน้องถูกบังคับหรือที่ คนที่ทำต้องรู้จักเคยชินเดินในป่าแรงจูงใจกำหนดไม่ได้ทางเพศเราไม่ทราบการสืบสวน4 เดือนไม่ถือว่านานสำหรับตน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันได้ว่าจากข้อมูลทั้งหมดสรุปได้ว่าต้องมีคนใกล้ชิดหรือบุคคลพยายามบังคับพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนจุดเกิดเหตุจนน้องถึงแก่ความตายจะด้วยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้ยอมรับว่าหนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ตำรวจทำงานยากนั่นคือนิติพยานหลักฐานไม่ได้ ผลตามที่คาดหวังและน้ำหนักพยานบุคคลถูกทำลายจากการที่มีสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์แต่ตำรวจก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจพร้อมฝากถึงคนร้ายที่รอฟังอยู่ให้นอนเครียดต่อไปตำรวจไม่แขวนคดีแน่นอน ขณะที่กลุ่มของลุงพลที่มาฟังการแถลงขอสอบถามผบ.ตร.ให้ไปถามทีมสอบสวนเป็นการส่วนตัว